คนหายไปไหนหมดงง
เอมน้ำอยู่ข้างนอก
ถ้ามันแข็งมันจะเป็นอะไรไหม
เขาบอกว่าห้ามแช่ตู้เย็นนะแช่ตู้เย็นแล้วสีมันจะตก มันจะรวมกันเป็นสีเดียวกัน
กินไปเถอะลูก
น้องกินไม่เป็นกินเค้กก็เล็กดิ เค้กก็เล็กมากินบีออกมากิน ลมหายใจ ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร
ฉันยังไม่อยาก ฉันรักมาก
อีกหน่อยมันก็คงละลายมั้ง
ฉันรักคนง่ายมากเลยฉันก็รักคนแล้ว
ตัน
ใช่เขาก็รู้สึกว่าพี่ติด ไปไหน
แมกโนเลีย
ใช่นะเพิ่งเห็นตรงนี้เหมือนกัน
ห้ามแกล้งกันหงายหลังนะ ไม่พูดก็จะไม่คิดเลยแหละ บอกไว้ก่อน
แล้วตกไปก็ครึ่งแสนอ่ะ
ได้กินปะ
มันเหลือแค่นี้มันถามว่ากินหรือไม่กิน
เลย
อร่อย
ไอ้เพลงนี้เราได้ไหม
กินไหมมีช็อกโกแลตด้วย
คนรักคนที่
ของใคร
ใช่ไหม
พี่น้ำ
เอาใหม่มา one
ตอนแรกคิดว่าจะหวานเลี่ยน
two ไม่รู้ไม่รู้จริงๆที่ทำลงไป
รสน้ำตาลแถวบ้าน
ไม่รู้จริงๆทำเธอเสียใจอาจเพราะฉันคิดผิดไปปล่อยตามอารมณ์ไปทุกอย่าง
เอานั่งดีๆนั่งดีๆ กินหมดยัง
ผิดไหมที่ทำ
เหลือตัวไว้แช่ตู้เย็นอยู่
ตามใจตัวเองที่ขอให้เธอเป็นสำคัญผิดไหมที่คิด
วางไม่ไหวอะลงอากาศอะ
มันไม่ละลาย
โทษครับ ว่าจะลา ทีหลังแต่ความจริงที่ฉัน
อันนี้มันจะเป็นแบบตามรสขอีงสีเลยไหมอ่ะ
นั้นม ได้เพียงแค่สองคน แต่เธอก็ยอมมาฉันจะมี
เขาเคยทำอย่างเงี้ย
อีกคนในใจ
เพลงอะไรเนี่ย
และสิ่งหนึ่งที่ฉันเพิ่งรู้
แบบไม่มีหน้า เป็นหน้า
รักที่เธอต้องอยู่ไกลฉันไป
พอพี่พอ
แค่เห็นแก่ตัว
อดทนมานานใช่ไหมที่รักกันมาตอนนี้อีก หากวันนี้เธอเลือกจากไปอยากให้รู้ว่าฉันขอโทษจากใจที่ปล่อยเธอไปตามหัวใจ จนลืมคิดไป
โหเพลง
ว่าฉันมีใครอีกคน ให้โอกาสตัวฉันสักครั้งก่อนไป อยากเก็บความทรงจำดีๆเพราะฉันจะมีเพียงเธอเรื่อยไป ไม่ลืมว่าใครทำให้ฉันมีความสุข
ลืม
รู้ไหมทำไมถึงเก็บมันไว้ได้
เหลือเกิน ใครนะ
น้ำคิดไว้แล้วแหละ มันมีวิธีเก็บมันไว้ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไงบ้าง
มาพ่น
ใช่
เฮ้ย
แมกเกอร์พ่นได้สรุปปุ๊บพี่เมย์หิวตอนกลางคืนจะหยิบกินเรียบร้อย
ไปยังกันนะ
เปล่าหรอกปูนเอาไปดมไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
แต่พี่ก็ว่าวิธีการเก็บในกระเป๋าเราไงมันก็หักอยู่ดี
จะบ้าเหรอ หัก
ก็เอามาวางดิเป็นตุ๊กตาวางไว้ตรงตู้โชว์อ่ะแล้วพ่นให้
เออ
เก็ตป่ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอาออกมา จะบ้าเหรอกินไปแล้วหมดตัวแล้วเนี่ย
แม่
ลองไปทำลองไปในห้องเติมพลัง
เอาวะ
ไปห้องเติมพลัง
เธอนั้นเจอกับเขา ได้เป็นเพื่อนกัน
ไปเจ๊
รู้ไหมทำให้ฉันเกือบจะร้องไห้
คนละเพลงกัน โหคอร์ดเดิม
ได้